สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2 ทำไมกัมพูชาถึงเกลียดไทยนัก แล้วยังหาว่าไทยเนี่ยชอบไปขโมยของเขาอีกต่างหากสำหรับตำนานเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่เก่ามากหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้จักเนาะตำนานที่ดร.ดุลยภาคพูดถึงในรายการนั่นก็คือตำนานพระโคพระแก้ว นิทานพื้นบ้านของกัมพูชานั่นเองเนาะซึ่งถ้าคนไทยมาฟังเนี่ยก็อาจจะงงๆนิดนึงเนาะว่าเฮ้ยแบบแค่นิทานพื้นบ้านอะมันจะสร้างความเกลียดชังขนาดนี้ได้เลยเหรอแต่ก็เชื่อกันว่าพระแก้วหมายถึงพระแก้วมรกตนะคะที่ประดิษฐานในวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเองเนาะซึ่งสำหรับประเทศไทยแล้วนะคะพระแก้วมรกตเนี่ยก็เป็นเหมือนพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของเราเนาะแต่เขมรมองว่าเราเนี่ยไปขโมยของเขามาค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปกรณัมนะคะ แล้วก็พบกับจุกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังคงเป็นประเด็นที่เข้มข้นแล้วก็น่าสนใจอยู่เหมือนเดิมค่ะ จูก็เลยอยากจะหยิบยกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาในรายการโหนกระแสนะคะ พี่หนุ่มกรรชัยค่ะ ก็เกาะติดสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชาเช่นเดียวกันค่ะ ก็ได้เชิญรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคนะคะปรีชารัตน์นายกสมาคมภูมิภาคศึกษาและอาจารย์สาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะมาพูดถึงประเด็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั่นเองเนาะและเชื่อว่าคนไทยหลายคนนะคะก็คงเกาะติดสถานการณ์แล้วก็อยากรู้ถึงประเด็นนี้ไม่แพ้กันค่ะซึ่งในรายการนะคะก็มีการถามกันหลากหลายประเด็นเลยทีเดียวค่ะแต่มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่พี่หนุ่มถามนะคะแล้วก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆค่ะแล้วตัวจูเองเนี่ยก็อยากจะรู้ถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะคะและเชื่อว่าคนไทยก็คงอยากรู้ไม่แพ้กันค่ะก็คือพี่หนุ่มเนี่ยก็ได้ถามกับดร.ดุลยภาคนะคะว่าทำไมกัมพูชาถึงเกลียดไทยนักแล้วยังหาว่าไทยเนี่ยชอบไปขโมยของเขาอีกต่างหากซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนานแล้วเนาะคือมันเป็นประเด็นที่พูดถึงกันมานานมากแล้วว่ามันไม่ใช่แค่เพิ่งจะมาพูดถึงแค่ช่วงนี้นะคะแล้วสาเหตุหลักๆล่ะมันเกิดจากอะไรซึ่งในรายการเนี่ยทางดร.ดุลยภาคนะคะก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีคำอธิบายอยู่เยอะนะคะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของนิทานละครพื้นบ้านของกัมพูชาที่ถูกปลูกฝังมาอย่างยาวนานเกี่ยวกับไทยนั่นเองค่ะคือมันก็เป็นนิทานที่มันมีมาตั้งแต่โบราณกาลเนาะแล้วก็ยังเป็นที่นิยมมาในหมู่เยาวชนของกัมพูชาอีกด้วยนะคะจนถึงขั้นนำเรื่องราวนี้เนี่ยมาทำเป็นแอนิเมชันค่ะทุกคนคือฟังไม่ผิดค่ะ มาทำเป็นแอนิเมชันค่ะหรือแม้กระทั่งเอกสารที่ใช้ในการเรียนการสอนนะคะก็ยังมีเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยสอดแทรกเข้าไปอยู่ด้วยนะคะคือเรียกได้ว่าทุกช่องทางจริงๆค่ะทุกคนสำหรับตำนานเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่เก่ามากหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้จักเนาะตำนานที่ดร.ดุลยภาคพูดถึงในรายการนั่นก็คือตำนานพระโคพระแก้วนิทานพื้นบ้านของกัมพูชานั่นเองเนาะซึ่งถ้าคนไทยมาฟังเนี่ยก็อาจจะงงๆนิดนึงเนาะว่าเฮ้ยแบบแค่นิทานพื้นบ้านอะมันจะสร้างความเกลียดชังขนาดนี้ได้เลยเหรอคือทุกคนนึกภาพออกไหมว่าเราโตมากับอะไรโตมากับจักรวงไงนึกภาพออกปะเคยดูแต่อะไรเคยดูแต่ปลาบูทองสังทองเอยนึกภาพออกไหมว่ามันจะไปสร้างความเกลียดชังกันได้ไงถูกต้องปะคะแต่เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ว่านิทานพื้นบ้านพระโคพระแก้วของกัมพูชาเนี่ยจะสร้างความเกลียดชังกันได้ยังไงนะคะก่อนจะไปฟังเรื่องราวเนี่ยจูขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วมาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะจุดเริ่มต้นของตำนานพระโคพระแก้วนะคะเริ่มต้นที่เมืองละแวกค่ะกล่าวถึงสองสามีภรรยาผู้ยากไร้คู่หนึ่งนะคะกำลังมีลูกด้วยกันซึ่งตอนที่ภรรยาตั้งท้องเนี่ยก็มีหมอดูมาทำนายว่าอย่าให้นางกินผลไม้รสเปรี้ยวนะคะเพราะอาจทำให้นางเนี่ยถึงแก่ชีวิตได้ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันก็ขัดแย้งกับธรรมชาติของคนท้องอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะเพราะเวลาคนที่ท้องเนี่ยมันก็อยากจะกินของเปรี้ยวๆกันอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ยภรรยาก็ไม่สามารถข่มใจตัวเองได้ค่ะเพราะว่าช่วงท้องแก่ใกล้คลอดเนี่ยก็ดันไปเห็นต้นมะม่วงที่หน้าบ้านของตัวเองนะคะก็อยากจะกินค่ะคือกำลังออกลูกออกผลสวยเลยมันเปรี้ยวปากซะเหลือเกินก็เลยไปขอร้องอ้อนวอนให้สามีเนี่ยช่วยเก็บลูกมะม่วงเนี่ยให้ตนกินหน่อยได้ไหมนะคะแต่สามีด้วยความที่เป็นห่วงภรรยาหนักมากนะคะกังวลกับสิ่งที่หมอดูเนี่ยเคยทำนายเอาไว้หรือเคยพูดเอาไว้นะคะว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีก็เลยไม่เก็บให้นางค่ะก็เลยเลี่ยงภรรยานะคะไปทำธุระที่อื่นแทนภรรยาเนี่ยเห็นว่าสามีไปแล้วนะคะก็มานั่งคิดว่าจะทำยังไงดีเนาะด้วยความที่ตัวเองเนี่ยอยากกินมะม่วงจนทนไม่ไหวแล้วก็เลยตัดสินใจปีนขึ้นไปเก็บมะม่วงบนต้นเองค่ะแล้วด้วยอาจจะเพราะว่าด้วยความท้องแก่หรือถึงคราวนางโชคร้ายพัดตกต้นมะม่วงตกลงมาตุยคาที่ค่ะคือถึงแม้ว่านางเนี่ยจะสิ้นลมหายใจไปนะคะแต่ว่าลูกของนางเนี่ยก็ไม่ได้ตายตามนางไปค่ะจู่ๆเนี่ยท้องของนางก็แตกออกมานะคะเกิดปรากฏสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นค่ะมีลูกวัวโผล่ออกมาจากท้องของนางค่ะแล้วด้วยความที่ลูกเนี่ยรู้ความมากนะคะก็ร้องงอแงแล้วก็วิ่งไปหาพ่อที่เพิ่งกลับมาจากบ้านแต่ยังไม่พอเท่านั้นนะคะคือนางมีลูกอีกคนค่ะ นั่นก็คือลูกที่เป็นมนุษย์นะคะ ซึ่งลูกที่เป็นมนุษย์เนี่ยก็ไม่ได้วิ่งออกมาเหมือนลูกวัวนะคะ ก็คือนอนอยู่ในท้องแม่นั่นแหละค่ะ ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าวัวก็คือพระโคนั่นเอง ส่วนลูกก็คือพระแก้วนั่นเองค่ะ ชาวบ้านแถวนั้นที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็แตกตื่นกันหมดค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเกิดเรื่องประหลาดอะไรขึ้นเนี่ย มีทั้งวัวมีทั้งคนคืองงอ่ะมันอะไรมันเกิดอะไรขึ้น เลยมองว่าเป็นเหตุอาเพศนะคะ ก็ขับไล่ครอบครัวนี้ออกจากหมู่บ้านไปค่ะ พ่อก็เลยพาพระโคกับพระแก้วนะคะ ไปอยู่ที่ชายป่าค่ะ แต่ต่อมานะคะ พ่อก็ต้องตายจากไปค่ะ เหลือเพียงแต่พระโคกับพระแก้วที่ต้องอยู่ด้วยกันเพียงลำพังนะคะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเด็กสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยจะโตมายังไงใช่ไหมคะ คือต้องเล่างี้ค่ะว่าพระโคเนี่ยไม่ใช่วัวธรรมดานะคะ แต่มีอำนาจวิเศษเป็นอาวุธประจำกายค่ะ คือเวลาที่พระแก้วหิวเนี่ยก็จะมีพระโคคอยคายอาหารออกมาให้กับพระแก้วกินนั่นเองเนาะไม่นานหลังจากนั้นนะคะ ด้วยพลังวิเศษของพระโคเนี่ยชาวบ้านที่ผ่านมาเห็นก็เริ่มซุบซิบแพร่กระจายข่าวออกไปค่ะ แล้วก็พากันล้อมจับสองพี่น้องนะคะหวังชิงของวิเศษในตัวของพระโคมานะคะ แต่ด้วยสติปัญญาของพระโคค่ะ ก็บอกให้พระแก้วเนี่ยจับหางตนไว้ แล้วก็พากันเหาะหนีกันไปเลยค่ะ ในช่วงนั้นพระเจ้ารามาเชิงไพรนะคะ กษัตริย์ของเขมรก็กำลังหาคู่ให้กับพระธิดาทั้ง7พระองค์ค่ะ ซึ่งทุกคนก็ได้พระสวามีทั้งหมดนะคะ ยกเว้นแต่นางเภาธิดาองค์สุดท้ายค่ะ ที่ไม่ยอมเลือกใครเสียทีนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยนางเภาก็ได้ออกไปเล่นน้ำที่สระนะคะ แล้วก็ได้เจอกับพระแก้วค่ะ จึงมอบผ้าพันคอให้นะคะ เป็นเสมือนของแทนใจ พอเรื่องนี้เนี่ยมันไปรู้ถึงหูกษัตริย์เข้านะคะ ก็คือกษัตริย์ของเขมรนะคะ แน่นอนค่ะว่ากษัตริย์เขมรก็รู้สึกไม่พอใจแล้วก็โกรธมากนะคะ ก็เลยไล่นางเภาให้ไปอยู่กินกับพระแก้วค่ะหลังจากนั้นกิตติศัพท์ของพระโคก็ดังไปถึงแดนสยามค่ะ กษัตริย์สยามก็เลยโปรดให้จับตัวพระโคมาไว้ที่อยุธยานะคะ เพราะเชื่อว่าจะทำให้ดินแดนสยามมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ค่ะ ทางกษัตริย์สยามก็เลยท้ากษัตริย์เขมรให้ประลองสู้กันค่ะ ซึ่งยกแรกนะคะก็จะเป็นการชนไก่ค่ะ กษัตริย์เขมรก็ให้คนนำข่าวไปแจ้งกับนางเภานะคะ บอกให้พระโคมาลงแข่งค่ะโดยพระโคแปลงกายเป็นไก่ค่ะ ซึ่งก็สู้กับสยามจนชนะนะคะ ส่วนยกที่2นะคะ พระโคก็แปลงกายเป็นช้างค่ะ แล้วก็เป็นฝ่ายเขมรอีกนะคะ ที่ชนะสยามอีกเช่นเคย และยกที่3นะคะ ในการแข่งขันยกสุดท้ายเนี่ยก็ชุลมุนอยู่พอสมควรค่ะ พระโคนะคะที่รู้อยู่แล้วว่าสยามเนี่ยจะต้องใช้เล่ห์กลอะไรสักอย่างอย่างแน่นอนนะคะ ก็เลยคิดแผนบอกให้พระแก้วกับนางเภาเนี่ยจับหางตนไว้ ถ้าหากตนทำท่าหมอบ3ครั้งในการแข่งขัน พอแข่งจริงนะคะ พระโคก็หมอบ3ครั้งตามที่บอกค่ะ แล้วก็พาพระแก้วกับนางเภาเหาะหนีไปนะคะ ทางสยามก็เตรียมกำลังทหารพร้อมไล่ล่าค่ะ จนสุดท้ายนางเภาเนี่ยก็หมดแรงนะคะ ตกม้าตายค่ะ ส่วนพระแก้วนะคะที่กำลังจะตกตามเมียตัวเองไปเนี่ยก็ได้พระโคนะคะ ช้อนร่างช่วยชีวิตเอาไว้ค่ะ สุดท้ายนะทหารของสยามก็สามารถจับตัวพระโคกับพระแก้วเอาไว้ได้และนำกลับมาที่สยามนั่นเองค่ะจุดนี้นี่แหละค่ะที่ทำให้คนเขมรนะคะรู้สึกไม่พอใจแม้ว่าจะไม่ได้มีการระบุชัดเจนก็ตามนะคะแต่ก็เชื่อกันว่าพระแก้วหมายถึงพระแก้วมรกตนะคะที่ประดิษฐานในวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเองเนาะซึ่งสำหรับประเทศไทยแล้วนะคะพระแก้วมรกตเนี่ยก็เป็นเหมือนพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของเราเนาะแต่เขมรมองว่าเราเนี่ยไปขโมยของเขามาค่ะส่วนพระโคเนี่ยเราจะเห็นได้จากในเรื่องว่าเป็นวัววิเศษที่มีสติปัญญานะคะซึ่งมันก็มีการตีความหมายถึงว่าเป็นคลังสติปัญญาของชาวเขมรค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้เขาวิจารณ์เราบ่อยๆว่าความเจริญที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยคือมีรากฐานมาจากการปล้นภูมิปัญญาของชาวเขมรแล้วทำให้ชาวเขมรเนี่ยตกต่ำลงค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะตีความว่ายังไงกันแล้วกันเนาะแต่ยังก็ตามนะคะต้องบอกว่าตำนานพระโคพระแก้วเนี่ยคือถูกตีความในหลากหลายรูปแบบมากๆนะคะบางคนเนี่ยเคยอ่านในเวอร์ชันอื่นมาก่อนนะคะอย่างเช่นพระแก้วไม่ได้หมายถึงพระแก้วมรกตนะคะแต่หมายถึงคนรุ่นใหม่ซึ่งเอาเป็นว่ามันเยอะมากๆนะคะก็แล้วแต่ว่าใครจะตีความยังไงละกันซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าไม่ว่าพระโคพระแก้วเนี่ยจะหมายถึงอะไรนะคะแต่เราก็สามารถรู้ได้เลยว่ามันต้องเป็นสิ่งของหรือว่าสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่คนเขมรเนี่ยหวงแหนมากๆนะคะแล้วก็มีสยามหรือว่าประเทศไทยเรานะคะที่เป็นผู้ร้ายในละครหลังข่าวเรื่องนี้เนาะไปหยิบฉกฉวยของเขามานี่ก็เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักนะคะที่ทำให้คนเขมรเนี่ยเกลียดคนไทยมากๆเนาะยิ่งในยุคก่อนๆเนี่ยผู้นำเขมรนะคะก็จะใช้ตำนานพระโคพระแก้วนะคะในการปลูกฝังความรักชาติความเป็นชาตินิยมนะคะผ่านบทเรียนสื่อหนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อต่างๆเนี่ยเพื่อให้คนเขมรเนี่ยฮึกเหิมสู้เพื่อชาตินั่นเองค่ะค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตำนานพื้นบ้านของชาวกัมพูชานะคะตำนานพระโคพระแก้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะแล้วถ้าใครอยากให้จูเนี่ยเล่าเรื่องเกี่ยวกับกัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนกันนะคะก่อนจะจากไปนะคะจูและทีมงานปกรณัมนะคะก็ขอส่งกำลังใจให้กับทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่กำลังประสบแล้วก็ทำหน้าที่ที่ชายแดนอยู่ณตอนนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะตอนนี้สวัสดีค่ะ